อืม อืม แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากิน แกงอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าดนี่หอมคักค่ะพี่น้องคะปรุงหม้อมาใหม่ๆค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะผักเครื่องเคียงมื้อนี้นะคะก็จะมีผักกาดค่ะพี่น้องผักกาดงามๆคือเก่าค่ะ แล้วก็จะมีถั่วพูนะคะ แล้วก็จะมีหมักแตงค่ะพี่น้องแล้วก็ผักชีอันผักชีไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะพี่น้องคะมาค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะแซ่บๆค่ะมื้อนี้ได้ข้าวใหม่ค่ะได้ข้าวกำเนาะค่ะเนาะข้าวกำข้าวใหม่ปีนี้เลยค่ะคิดอยากนะคะเนาะมาค่ะพี่น้องคะมากินนำกันแซ่บๆค่ะบัดนี้ กินเลยค่ะบัดนี้อืมหอมห่วยๆค่ะพี่น้อง คุยใส่เลย มาจ้ะพี่น้องจ้านี่คำใหญ่ๆเลยจ้ะเด้อมาจ้ะ อืม อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองคือเก่าจ้ะ ใส่อันมะเขือเปราะนำ อืม อืม แซ่บ แซ่บคักพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้อากาศเป็นแบบครึ้มๆค่ะพี่น้องอากาศเย็นๆครึ้มๆแหน่จักหน่อย อากาศดีค่ะมื้อนี้บ่ร้อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องได้อิหยังกินแลงนะคะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันค่ะ อืม ผักกาดงามๆจ้ะ ช่วงนี้กินข้าวแซ่บหลายค่ะพี่น้องกินจนน้ำหนักขึ้นแล้ว <laughs> ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บกดติดตามช่องนี้ไว้เลยค่ะ รับรองว่าแซ่บทุกเมนู เฮ็ดเองก็แซ่บเองคือเก่าค่ะพี่น้อง อ่อมเนื้อเนาะค่ะเนาะ คิดอยากค่ะ เบิ่งหมักแตงหน่วยน้อย พอดีแซ่บค่ะ อืม กรอบหวาน ข้าวก่ำเฮาข้าวใหม่หอมๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม ลมคักจ้ะ มื้อวานก็ฝนตก มื้อนี้เป็นครึ้มๆ นี่คำใหญ่ๆจ้ะ กินข้าวมันต้องมีผักหลายๆจ้ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ คันกินข้าวบ่มีผักนี่คือจั่งกินบ่แล้วโลดจ้ะ อันมื้อนี้หนูสิอันเสียบไมค์ไว้ทางใต้เด้อค่ะเด้อบ่รู้ว่าเสียงมันสิเป็นจั่งใดลองเบิ่งค่ะพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> อืม อืม สดน้ำ อืม สายสดคือเก่าจ้ะ แมงวัน ผักอยากลงไปตูนน้ำน้ำอันแกงอ่อมแล้วบัดนี้ <laughs> สงสัยอดใจบ่ได้อยากกิน <laughs> ผักก็อยากกินคือกัน เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องคะมักกินแบบใดอยากกินแบบใดเฮ็ดงานมาเมื่อยๆหาแนวกินแซ่บๆค่ะพี่น้องกินมันจั่งมีแรงเฮ็ดงานสู้ต่อเนาะค่ะเนาะ อืม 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 ผักกาดนี่งามๆจ้ะพี่น้องสะอ่อน ซื้อมาจากตลาดกำละห้าบาท ถูกค่ะ ถูกแฮงเลย กำละห้าบาทกำบักใหญ่ สดใสเลย อืม หมักแตงหน่วยตะมุตะมิขนาด <laughs> มันจะมีเสียงอันตาเพิ่นพาฟืนแหน่เด้อค่ะเด้อ บ้านหนูน่ะสิใช้ฟืนเฮ็ดกินจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใช้เตาแก๊สเด้อจ้ะเด้อ สำหรับหนูเดะหนูคิดว่าการใช้อัน อันฟืนดังไฟนะในการเฮ็ดแนวกินในการนึ่งข้าวนะมันสิแบบแซ่บกว่าใช้เตาแก๊สค่ะพี่น้อง อันนี้ความคิดส่วนตัวหนูเดะ แต่คือว่านั่นล่ะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับอันฝีมือคนเฮ็ดนำเนาะค่ะเนาะ อืม ค่ะ อืม ปาดเบิ่ง ใส่อันผักชีลาว ใส่ผักกาดดอก ใส่ผักหลายๆ กินผักมันจั่งมีประโยชน์จ้ะพี่น้อง จำแหน่ อืมก็เป็นแบบนั้นแหละพี่น้อง แสงก็เป็นแบบนั้น <laughs> แบบนึงค่ะ มันบ่โฟกัสบ่หรือว่าจั่งใดหนูคือล็อกไว้แล้ว ซดอีกก่อน สายซด แซ่บคัก อืม ให้ยำหมดก่อนค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องคะอิ่มแล้วค่ะบัดนี้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะ อันนี้ก็สิเก็บไว้กินต่อนะคะเนาะ ผักมื้อนี้ก็แบบมาเป็นสวนเลยค่ะมีแต่ผักแซ่บๆนะคะเนาะกินข้าวมันต้องมีผักค่ะพี่น้องบ่มีผักนี่คือแบบเป็นทรงคือจั่งกินบ่แล้วเลยค่ะหนูกินมาตั้งแต่เด็กน้อยพ่อแม่พากินก็เลยแบบเออกินมาก็เลยใหญ่มาก็มักบัดทีนี้มักกินผักค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องคะฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ